หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม เจ้านายฮะเจ้านายฮะ ตื่นเลยฮะเจ้านายฮะ มีเรื่องแล้วฮะ โอ้ย เรื่องอะไร โอ้โห โอ้ย แสงแยงตา โอ้โห แสบจริงเลย อุ้ย ภาพสมจริงขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ เฮ้ย โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจอนนี่ฮะเจ้านายฮะ ตื่นแล้วเหรอฮะเนี่ย โอ้ย นี่ผมไม่ตั้งนานจอนนี่เจ้านายฮะ โอ้ยตั้งนานเลยเหรอเอ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เอา เฮ้ยทำไมหมู่บ้านเรามีกำแพงอะ กำแพงไอ้ท่านเหรอเอาไม่ใช่ท่านฮะเจ้านายฮะ เอาไม่ใช่ท่านเหรอ เอาตอนนี้ท่านเอ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนี่ โอ้โห มีแต่กำแพงฮะ มันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลย ใช่แล้วนะเจ้านายฮะ คุณนูบนะฮะ คุณนูบฮะ ไอ้นูบเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกับนูบอ่ะ คุณนูบไปเป็นนักรบนะฮะ ไปเป็นนักรบเหรอ ใช่แล้วฮะ นักรบ นักรบอะไรอะ <laughs> มันทำไม่ได้อะโอ้โห เฮ้ย เอาละ ตอนนี้อยู่ที่นี่อะเฝ้าบ้านเลยนะ โอเคฮะ เฝ้าบ้านเอาไว้ตอนนี้นะ เดี๋ยวฉันกลับมา บ้านแสนรักต้องจากกันอีกแล้ว เอาละ เดี๋ยวมานะตอนนี้นะ ครับผม ดูแลบ้านดีๆนะ เอาละเอ้ย เฮ้ยข้างหน้ามี โอ้ ทหารเต็มเลย โอเค มันต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นแน่ๆเลย เฮ้ย แต่ว่ามันแสงแยงตาแสบเหลือเกิน ไม่ใช้นาน shader โอ้โห โอ้ย หน้าตาคุ้นๆ เฮ้ย นั่นไอ้หนูใช่ไหมเฮ้ยนุ๊บ
สวัสดีว่าไงเอิร์ธ
โอ้ยนะ วัด นี่นายทำอะไรที่เนี่ย
ฉันน่ะเป็นนักรบนะเว้ยจะบอกให้
นักรบเหรอ นักรบอะไรบอกกันทีนะ
เป็นนักรบไก่ย่าง
วัด นักรบไก่ย่างหมายความว่าไงนุ๊บ
แน่เจ้าไก่ย่างนี่มันวิเศษมากๆเพื่อนนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอขอกินคำนึงนะ
เฮ้ยมันกินไม่ได้เว้ยดาบไก่ย่างคือมันดาบที่เทพที่สุดในโลกนะบอกให้
โอ้โหขี้โม้อะนุ๊บโอ้โหดาบไก่ย่างน่องไก่นะ
เฮ้ยเอานะหัวหน้าทหารเขาต้องการคุยกับนายอ่ะ
หัวหน้าทหารเหรออ๋อโอเคได้
เฮ้ยไก่ย่างของฉันไม่ยุ่งนะเฮ้ย
อ๋อโอเคโอเคแล้วแต่ สวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีนี่เป็นเพื่อนกับนักรบนูบใช่ไหม
อ๋อใช่ครับผม
พอดีว่าเราเนี่ยได้ทำการเกิดเรื่องขึ้นนะ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับเนี่ย
พอดีว่าจะมีจอมมารบุกที่นี่นะฉันเลยต้องทำการขังกำแพงไว้นะ
อ๋อคือจะมีอะไรบุกบ้านโอ้โหตกใจหมดเลยฮะ จอมมารเหรอเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นไง
เหมือนว่าจอมมารจะตื่นขึ้นมานะเราก็ต้องปกป้องหมู่บ้านนี้ไว้นะเข้าใจไหมปกป้องหมู่บ้านนี้เอาไว้
ครับผม
เอาล่ะทีนี้เราอาวุธได้เลยนะ
ฮะอาวุธเหรอแล้วไอ้ผมทำไงอ่ะ
เจ้าก็ต้องไปต่อสู้กับจอมมาร
ฮะ
ผมไม่ใช่นุ๊ก ไอ้นุ๊กมันมีหน้าที่เฝ้าหมู่บ้าน
ฮ่าใช่เฝ้าหมู่บ้านฮะเฝ้าหมู่บ้านนะไม่ใช่ผมไปต่อสู้เหรอเฮ้ยผมมีดาบไก่ย่างนะ
ก็ใช่อยู่ว่าดาบไก่ย่างมันดาบที่โหดมากๆนะแต่ว่า
อะไรอ่ะ
แต่ว่าเธอโหดกว่า
เอ้าผมโหดกว่าแน่นอนอยู่แล้วโอ้โหนะผมโหดนะเฮ้ยเป็นได้แค่คนเฝ้าบ้านหมู่บ้านโอ้ยเฝ้ากินไก่ย่างดีกว่า
เฮ้ยอย่ากินมันเป็นอาวุธเว้ย
แล้วแต่ผมยังไง
เจ้าก็ต้องไปตามหาดาบในตำนานหมด3เล่มตอนนี้ทั้งหมดมีหมด1เล่มนะ
ฮะ ตามหาดาบในตำนาน3เล่มเหรอแล้วอีก1เล่มไง
อยู่นั่นไง
ฮะนี่คือดาบตำนานเนี่ยเดี๋ยวนะ ดาบไก่ย่างคือดาบตำนานหมายความว่าไงอ่ะ
ก็นะเอาล่ะเจ้าต้องไปตามหาดาบอีก2ดาบเพื่อมาพิชิตจอมมารนะอันดับแรกคือดาบสายฟ้านะจากนั้นก็คือดาบแห่งชัยชนะ
ดาบสายฟ้าดาบชัยชนะเหรอเฮ้ยน่าสนใจเอาล่ะแล้วผมต้องเดินทางยังไงเนี่ย
เจ้าก็ต้องเดินทางไปทางทิศเหนือแล้วก็ไปทางทิศตะวันออก
คือขึ้นเหนือแล้วตะวันออกโอเคได้
และเจ้าจะพบกับศัตรูที่มากมายเอาล่ะชื่ออาวุธได้เลย
อาวุธเหรอเยี่ยมเลยเอาล่ะมีขวานมีหอกมีค้อนมีตุ้มมีมีดสั้นมีทุกอย่างเกี่ยวเลยโอเคเราเป็นนักรบที่แท้จริงเราต้องใช้ดาบยาว ดาบยาวใหญ่จริงเลยโอ้แต่ว่าหัวหน้าครับ
เอาไว้ยังไงอะ
ดาบหัวหน้าคือดาบอะไรเนี่ย
ดาบ Excalibur เนี่ย
Excalibur เฮ้ยเดี๋ยวมันคือดาบที่โหดสุดไม่ใช่เหรอ
ใช่นะแต่ว่าเธอใช้ไม่ได้นะเธอกระจอกเกินไป
สรุปผมโหดหรือกระจอกแน่เนี่ยโอเคช่างเถอะเอาละตอนนี้ ใส่เกราะนี่เอาละเกราะขอเยอะๆเลยเผื่อตาย <laughs> อ่ะใส่ครับผมนี่เนี่ยพร้อมมาแล้วเราพร้อมไปทำการเป็นปราบ monster นะอี สู้ๆเพื่อนสู้ๆเลยเฮ้ยเอาละเผื่ออาวุธพังเอาเราเอามาเยอะนะ เยอะๆดีกว่าเอ้ยอันไหนจะเป็นแรงมี6 damage หมดเลยอ้าวเสร็จเรา เอาละ
หากงั้นแล้วเจ้าต้องออกไปตามหาดาบมา
ครับผมได้เลยครับผม let's go แต่ จะรอดปะเนี่ย
เฮ้ยเชิญน่ะลอยนอน
<laughs> แน่นอนนะโอเคได้ แต่ก่อนไปผมขอโดฟอสก่อนเผื่อมันมืดตื้อๆเผื่อผีมาหลอกเงี้ยไม่ใช่ เอาละเรียบร้อยเต็มตัวพร้อมเอาละ โอ้ยนั่นสลามไม่นะโอ้โหเอาละก่อนที่จะไปสู้อื่นเราต้องทดสอบก่อนสลามก่อนแม่สลามกับกระจอกนี่ไม่ทำอะไรได้นะ กระจอกกระจอกไงเป็นไงเอานิ่งเลยเอาโอ้ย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 มันเด้งมันเด้งกันเลยตอนโอ้ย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  โอ้ยเด้งเหรอโอ้ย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 ไปทำไปเล่นทำไปเล่นโหดมันโหดมันโหดมันโหดเฮ้ยมันโหดมันโหด โหดจริงโอ้ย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  โอเคโหเรียบร้อยละปึ๊บอย่าเฮ้ย ต้องจากการสลามก่อนนี่จังหวะนี้ต้องกระโดดนี่ตีขี้โอ้โหเป็นไงแค่สู้เดี๋ยวก็เหลือหล่อแล้วเป็นไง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 โหยอุ้ยกระจอกจริงๆเลยโอ้โหแค่ตัวเดียวก็เหลือหล่อแล้วสลามกระจอกโง่โง่โง่ สลามกระจอก มันโอ้มันมาเป็นแพ็คคู่มาเป็นคู่มาเป็นคู่ โดดมาดิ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 โอ้โหมันโอ้ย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 สลามมันเนี่ยสลามหรืออะไรบอกที อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเจ้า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 เฮ้ยเจ้าเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสู้ไม่ได้ เอานี่ไปกินเอามีสั้นมีตินจิ้มจ้วงแทง นี่จิ้ม จ้วงอ่ะจ้วงจ้วงโอ้ มาดิมาดิโอ้ยโอ้ยมาแล้วเว้ยอีเรานี่มันแข็งแกร่งจริงเลยโอ้ยเอาละเอ้ยมันดาบนาคอสเลยไม่ใช่เอาละแต่สว่างรออยู่เฮ้ยเห็นนะข้างหน้ามีอะไรมีปราสาทแม่มดอยู่แล้วข้างหน้ามีอะไรอ่ะเฮ้ย พวกออกเหรอโอ้โห จังหวะนี้งานหยาบเลยแต่ว่าเราไม่ว่าอย่างนี้แสดงว่าอัปเกรด skill ได้ อัปเกรดไป6แล้วเอาล่ะคงจะต่อสู้ง่ายขึ้นหรือมั้งเอาล่ะเฮ้ย ไอพวกออกหน้าโง่มานี่สิเว้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยอย่าอะไรผม โอ้ยโอ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอู้มันโอ้มันโหดจริงโหดแท้เฮ้ย โอ้ยโอ้โหดแท้มันโหดจริงมันโหดจริงมันโหดจริงเฮ้ยโอ้โห มาดิเว้ยมาดิเว้ยโอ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 ้ยอย่าเฮ้ยมาดิโตคืนเราไปแท้จริงเว้ยนี่โอ้ย ตั้งแต่ใส่ shader ปุ๊บรู้สึกมัน หลบดีขึ้นเยอะเลย shader มันดีจริงเลยดีจริงๆของเขาดีจริงๆต้องให้ต่อแล้วโอ้โห เป็นไงพวกกระจอกนี่แน่เอาลูกตุ้มไปกินลูกตุ้มไป กินนี่แน่นี่แน่อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเฝ้าอะไรไว้อ่ะเฮ้ยอย่าบอกนั่นคือดาบตำนานน่ะว้าวเดี๋ยวเราดิดาบตำนานกันเชียวดาบตำนานกันเชียว เอาเคี้ยวไปกินเคี้ยวเคี้ยวเกี่ยวหญ้าเอ้ยจะ เอ้ยจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ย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 แต่ว่านะเฮ้ยโอเคยืมหน่อยกันดาบไปขอยืมไปก่อน เฮ้ยมันดาบสายฟ้าเอาละเจ้าแต่ละดาบสายฟ้าโอ้โห เฮ้ยโหดจริงๆเลยโอ้โห มันเอาจริงนะเหมือนดาบเพชรเลยอ่ะโอ้โห มันดาบสายฟ้าชัดๆเลยว้าวเฮ้ย เจ๋งดีจริงเลยเอาล่ะต่อไปคือออกทิศตะวันออกเหรอ ทิศตะวันตกทิศตะวันออกขวาร้ายซ้ายดีขวาดีกว่า อะไรร้ายๆเราชอบนะเอาล่ะต่อไปต่อมุ่งหน้าสู่ป่าดงดิบดงไพร แล้วก็ไปต่อสู้นะเฮ้ยเอาล่ะดาบไอ้เข้าตามมาแล้วแต่ว่าขอลองโอ้โหอุ้ยอุ้ย one shot ได้เลยเนี่ยโอ้ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยไก่ย่างว้าวขอไก่ย่างหน่อยโอ้ ไม่เป็นไก่ย่างไม่ได้โถ่เอ้ย โดนย่างไปก่อนเอาล่ะ เดินต่อไปเรื่อยเอาล่ะหวังว่าคนจะไม่ยิงกันไปนะต้องรีบแล้วก่อนที่จอมมารจะบุกหมู่บ้านเรานะเอาล่ะรีบหน่อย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 โอ้ยจะโอ้
2,000 years later.
เฮ้ยเหนื่อยเลยเอาล่ะตอนนี้โอ้เริ่มเย็นแล้วเนี่ยโห บรรยากาศสวยมากๆเลยโห เป็นบุญตาจริงเลยที่ได้ใช้ shader นี้ บรรยากาศสวยจริงๆเลยโอ้ยเอากับคนเราเท่งเราเอาล่ะเดี๋ยวเวลาไปต่อแล้วก่อนที่จะมืดมากกว่านี้เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะเฮ้ยมีบล็อกเพชรด้วยแสดงว่ามันต้องมีอะไรอยู่แน่เลยโอเคเอาล่ะตอนนี้ เรามีเกาะเพียงพอให้เราใช้มากมายไก่กอง เอาล่ะต้องใช้เยอะเผื่อเจอแบบศัตรูที่ฆ่าไม่ถึง <laughs> โลเยอะเลย เอาล่ะไม่กลัวเว้ยไม่กลัว เอาล่ะทีนี้ข้างในมีอะไรอยู่ฮึบ อะไรอ่ะ เฮ้ยมันหุ่นเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะนรกข้างเหรอเฮ้ยมาสิเว้ยมาไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพุ่งใส่เฮ้ยพุ่งใส่เอาล่ะ แกคิดว่าแกเก่งมากใช่ไหม ดาบฟ้าผ่าเนี่ยฟ้าผ่าดาบฟ้าผ่านี่ดาบสายฟ้านี่เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 เฮ้ยไฟไหม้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  เฮ้ยโถ่ โอ้ยมันแรงเกินไปโอเคเราต้องมีอะไรมาทดแทนหน่อย เอาละเผื่อว่าแบบว่าไม่ได้ผลเอาละเอาไฟนี้ โอ้ ข้างบนนั้นมัน ดาบแห่งชัยชนะนะแต่ว่าโอ้โห มันมาเว้ยมันมาเฮ้ยสู้อ่ะสู้สู้อ่ะ เฮ้ยจะเอาค้อนกูมีค้อนนี่ตูมีค้อนเอากระดาษใช่ไหมเอากระดาษใช่ไหมมีค้อนตูมีค้อนเว้ยโอ้ยชนะอยู่แต่ว่า ไม่เร็วเท่าดาบไฟฟ้าเว้ยมา come on baby come on baby come on baby โอ้โห โอเคต้องคายหมดจะเอาดาบ มันชัยชนะได้โอเค โอ้เฮ้ยมันสู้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  โอเคโอเค เอาล่ะถ้าเราจะให้สู้จะได้ก็เฮ้ยไอพวกหน้าตูดเอ้ยมาดิสิ อ่ะมาดิมา เอาหมดดาบสายฟ้า ดาบสายฟ้าดาบสายฟ้าดาบสายดาบสายฟ้า โอ้แต่ว่า โอเคมือโอเคไปหมดเอาละก่อนที่จะดาบเป็นชัยชนะเฮ้ยอย่าเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมันบินมาเลยบินมาเลยเหรอบินมาเลยบินมาเลยเหรอโอ้บินมาเลยเหรอโอ้โหเจ็บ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  โอ้ยมือ โอ้ โอเคมานี่ด้วยโอเคเราไปดีกว่ามานี่สิเว้ยไอ้พวกหน้าตูดเอ้ยมาดิมาเร็วมาเร็วโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บได้ มาไม้หมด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 เนี่ย หมดดาบไฟฟ้าดาบไฟฟ้าดาบไฟฟ้าเฮ้ย นี่แน่มาทีเดียวให้หมดดิมาให้หมดดิโอ้โอ้โอ้เจ็บ เฮ้ยโอ้ เจ็บโอ้ โอ้โอ้ โอ้ยไม่ แล้วไม่แล้วโอ้โห โอเคโอเคหมดยังหมดยังโหแสดงว่าดาบมันต้องเก่งแน่ๆเลยมันถึงเฝ้าเยอะขนาดนี้โอ้โหเกือบตายเลย เอาละ ดาบมันชนะอุ้ยชื่อมันเท่งเลยโอ้โหนี้ก็ยิ่งสวยเลยเนี่ย โอ้โห โอ้ดาบโคตรเท่ เท่มาก เอานะ เฮ้ย โอ้ เนี่ยเหรอดาบแห่งชนะ Victory Sword โอ้โหเพิ่ม damage จะมากๆเลยเอาละ ทีนี้ เฮ้ยเดี๋ยวว่ามัน speed นี่แสดงว่าเราสามารถวิ่งกลับได้เลยโอ้โหโอเค นี่ก่อนมืดดีกว่าต้องรีบก่อนที่หมู่บ้านโดนระเบิดเอ้ยโดนระเบิดใช่จอมมารเอ๋ยข้ามาแล้ว ไอเอิร์ธกลับมาเลยเถอะโอ้ยดาบกระยางไม่ไหวแล้วโอ้ย
ได้โปรด ช่วยกลับมาทันทีนะโอ้
โอเคตรงนี้กับเฮโร่ที่สุด เฮ้ย ไฟไหม้เฮ้ยพวกมันมาเหรอโอ้โห เป็นดงเลยเฮ้ยเลือดอย่าบอกนะว่าแกบนข้าหมดไม่ เอาละแกต้องลองลิ้มรสดาบแห่งชัยชนะมานี่สิเว้ยไอ้พวกเวน มาดิมาเร็ว มาดิ เอาละอับแรกก็เลยรอเฮ้ยมาดิดาบไฟฟ้าเฮ้ย จะดาบชนะโอ้มาดิเว้ยมึงอย่าเฮ้ยมาดิดาบชนะนี่ มาดิ มาดิดาบชนะ นี่ พวกกระจอกแท้พวกกระจอกแท้มาดิมาดิเป็นแค่พวกกระจอกแท้เลย มาดิมาดิเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอย่าเฮ้ย เยอะไปก็ไม่ไหวเว้ยดาบไม่โอพีพอแต่ว่ามันก็ แต่เราต้องชนะเราต้องชนะ เฮ้ย โอเคมีไหม โอ้ เฮ้ยหัวหน้า
รีบจัดการจอมมารเร็ว
ไหนอ่ะข้างหลังนายเพื่อนเฮ้ยไหนอ่ะ น่าเหรอจอมมาร บอสเอ้ยเดี๋ยวนะ มันใช้มีดคู่เหรอเฮ้ย อย่างกับซองจินวูไม่ใช่เว้ยเอาละ ดาบคู่เหรอเฮ้ยคิวกลัวไงเอาละดาบสายฟ้าก็พอแล้วเว้ยมาดิบอสมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิเฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมันจะอะไรกันเฮ้ยน่ากลัวเฮ้ย อะไรถอยแล้วดิ เฮ้ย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 อย่าโอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ยพลังเนี่ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้ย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 เชี่ยพลังเนี่ย นี่ดาบไฟฟ้าเอ้ยไปกินเนี่ยโอเคโอ้ย โอ้ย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 อย่าเอ้ยอย่าโอ้ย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 จอมมารโอ้ยติดไฟ เอาละดาบชนะ Victory Sword เฮ้ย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 มาด้วยอย่าเฮ้ย
แก
เฮ้ยเฮ้ยนี่เอาละออกดาบบินดาบไฟฟ้าเฮ้ยเฮ้ยขอโทษทุกคน โซ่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  สู้เฮ้ยเฮ้ย ดาบเพลงชนะเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กระโหลกเนี่ยหน้ากูเลยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ นายทำสำเร็จโอ้นี่มันกระโหลกบอยนะ
ใช่อีน่ากลัว
เฮ้ย แกหามาได้เหรอหาผลอ่ะนักรบ
หาได้สิด่าไปที่หน้าโอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน ฉันนี่ไม่ไหวเลยด่าไปยังตบหน้ามันทีไม่ไหวเพื่อนนะ
โอ้ย เอาละวันนี้แดงกันชนะให้กับเอิร์ธ
แต่ทุกคนหลับมาเลยทุกคน แต่จะได้ไง
เฮ้ยเอาละต้องไปพักผ่อนนะ
ใช่เราพักผ่อนต้องกินไก่ย่างสัก100 ตัว ไก่ย่าง100 ตัวบ้าเปล่าไอ้นุ๊บเฮ้ยเอาละฉลองกันฉลองฉลองเย่ฉลอง